ดูสิทอดกะเพราราดหน้าด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวอุยตายแล้วผมกู เป็นนกยุงมากเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ อ่ะทำผมแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะมันชอบหลุดกว่าตายแล้วหัวตั้งเนี่ยอ่ะเมื่อวานเห็นก็เพนกินแล้วก็เพนให้ชิมคำหนึ่งเนาะมะม่วงน้ำปลาหวานแบบขูดฝอยๆซื้อเข้ามา
มะม่วงอะไร
นะ มะม่วงเป็นมะม่วงอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ต้องบอกชื่อมะม่วงด้วย
น่าเป็นมะม่วงน่าเป็น
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะมะม่วง สายเยอะมาก
เท่าไหร่ราคานี้บอกราคาด้วย
50 บาท
ถ้าแบบคนบ้านนอกก็จะว่าแพงอะเนาะ แต่อยู่ที่นี่เราก็พอได้50 บาทก็
ปลาตองไม่แพงหรอก
อืม
เดี๋ยวหาช้อนสักคันไป จะมาคนมาคลุก
ช้อนยางได้ไหม
ก็แล้วแต
ช้อนพลาสติกได้ไหม่
ช้อนอะไรก็ได้เลิกงานแล้วกำลังรอซ้อมเพลงค่ะวันนี้มากินตอนเลิกงาน เทแบบ สุดฤทธิ์มาทานด้วยกันนะกระเทย แต่ถ้าพูดถ้าไม่อร่อยนะฉันรู้เลยเพราะอะไร มันเป็นทุกทีเลยจริงๆก็เวลาไปกินของชาวบ้านไงสมชายไม่ต้องซื้ออ่ะมันอร่อยเวลาซื้อมาเองมาซื้อตามกินเขามันไม่อร่อยทุกทีไม่รู้เป็นยังไงเป็นทุกทีจริงๆมันเป็นจริงๆนะเรื่องเนี้ย ไม่รู้เป็นกันเหมือนกันไหม
อืมเหมือนกัน
จริงๆเวลาไปซื้อนะเนี่ยเวลาเห็นเขากินนะก็ไปกินของเขานิดนึงแจมนิดเบาๆแต่เวลาไปซื้อตามกินมั่งนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องดูก่อน อุ้ยตายแล้ว
ใส่อะไรบ้าง
อืม
โอ้ยมันดำเลยอ่ะ
มันกูได้อ่ะ
แม่เมาอีกแล้ว
เสียวกินเลย
พิกัดร้านตรงไหนครับเผื่อเขาอยากกินบอกคนภูเก็ตอยากกิน
เขามาขายตรงในหอแล้วนี่ไง
ตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
อ๋อ
ที่ไซมอนนี่ไง
ไม่ใช่ไปซื้อที่ร้านอื่นใช่ไหม
ไม่ซื้อ
แม่ค้าเป็นทอม
อ่ะ
ต้องใช้มือนะครับเห็นกะปิหรือเปล่าเนี่ย เจ๊ป้อนหน่อยสิ
ไม่บ้าเป็นไร
ไม่อยากจับมันจะเหม็น
จัดมาก
ดูก่อนดูใกล้ๆค่ะ
แต่เขาบอกแล้วเมื่อวานมันแซ่บมาก
อืม แนะนำ
มาค่ะ everybody ทุกคนค่ะมาแจมเลย
มันคืออะไรพี่น้อง
ต้องแนะนำให้แช่เย็นมะม่วงด้วย
ม่วงปลาหวาน
มันจะได้กรอบๆเนาะ
เร็ว ม่วงต้องแช่เย็น นะ
ต้องแจมแล้วแหละ
กินกันก็ใช้
อร่อยปากลำบากตูดค่ะกินวันนี้ขี้ตอนเช้าค่ะ
เนาะ
อืม
มะม่วงมันเย็นด้วยสดชื่น
เย็นฉ่ำมากอ่ะ
มา
ดูไฟเป็นที่อะไร
นัวมาก
อืม
มากินอีกเลยเยอะ
สุด
อืม
มันลงเฟซไปอยู่ใช่ไหม ขึ้นมาเคยที่
อืม นัวมาก ได้นะ
ขายหีปังๆนะ ตอนไปวันไหน
ไปวันไหน
ไปวันที่9
มามะม่วงกันแล้ว
อันนี้คือ
ไปแล้วอีดอก 4 ทุ่มครึ่งนะแขกนะ ตั้งไหนแล้ว
เป็นกะหรี่เหรอ
แขกใครนัดวะ มาเร็ว มา กินเลย
ชิมหน่อยสิเจ
มาชิมเลยค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยสิ ถ้า
ไม่มั้ง
หรือถ้าซื้อเองล่ะ
ซื้อเองแต่ว่าอร่อยกว่านี้นะ
ไม่ถ้าซื้อมากินเองแล้วจะอร่อยไหมเนี่ย
ต้องลองดูอ่ะแต่นี่ก็ใช้ได้แล้วนะ
นี่ไปทำหั่นเองเหรอคะหั่นบาง
ไม่ ที่ร้านนี้ไง
ๆอ๋อแล้วข้างล่างเรานี่เหรอ
ใช่ มันขาย30อะไรแต่ว่านะไอ้นางขาย30อะไรแต่ว่า
วายโยของชิม
พิเศษ 50มาเลย เอาไปแช่เย็นนะ ฟินเวอร์
โดนเหตุ
เร็ว
ฟินมาก
มันเสียวฟันตรง
แย่งกิน
มันเสียวฟันตรงที่แช่เย็นนั่นแหละ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
โกนเหตุแบบโคตรโผ
เนาะ
มา
อันนี้พี่ทำปรุงเองหรือเปล่าคะ
ไม่เขาทำให้เสร็จสับเลย
อ๋อ
มาเร็วก้างมาอีกเร็ว
เอาเลยค่ะ
มันต้องด้วยมือจริงๆเนาะมันจะถึงรสชาติ
มันต้องยกมือ มันถึงรสชาติ
ไม่ได้มือทำไม่อร่อย
อืมมันต้องด้วยมือจริง
จริงมันใส่มือ
อืม เสียวฟัน
คือหยุดไม่อยู่อ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะต้องแช่เย็นด้วย
หยุดไม่ได้เนาะ
เกลือ กูก่อน
คุณแม่เรียกลูกเหรอ
ไม่มีเวลาเหลืออยู่
มาเร็วกินมะม่วงเร็ว
กินเลย กินข้าวก่อน
อุ้ยเปรี้ยวปากเชียร์
มาสิเร็ว อะไรอ่ะปลาไป6 นาที7 นาทีแล้วเหรอ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
อืม
กะเพราไข่เฮ้ยจะทำน่ากินมากเลย ทำไวด้วยทำน่ากินด้วยเจ้านี้
มาเลยร้านไหน
ร้านตรงข้ามกับร้านส้มตำอ่ะ
ทำไหนอะ
ร้านส้มตำ
เออว่าจะต้องให้เงินเธออีกกี่บาทนะ
ซอยนาในอ่ะ
ค่าเพชรน่ะ
200
200 200ใช่ไหม
เออ
800
นัวมากเขาบอก
เป็น 900 บอ
ร้อน
อ๋ออีก200เออเดี๋ยว
ตายแล้ว
มะม่วงแช่เย็นยังอร่อยจอยมากินเลยนี่เร็วแต่เผ็ดนะจอยกินไม่ได้
อ่ะ มะม่วงไปก่อนนี้ มะม่วงน่ากินจังเลยอ่ะ
กินนิดนึงก่อนนะไอ้ตัวแม่ภูเก็ตอยู่มา
อะไรนะ
น้องจอยของเรา
ไปกินข้าว
แม่ภูเก็ต
สวัสดีค่ะ
ชิมนิดนึงนะกดแต่มันไม่เผ็ดมากแต่พี่ว่ากำลังดี
อ่า
130
อืม
ไม่ชีเห็นชีทอดแล้วแต่ชีลืมใส่มา
เนาะ อืม แล้วจ้ะ
หรือเปล่า
อุ้ยจะ7 นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวพอคลิปก่อน
ก็เห็นชีถือตะแกรงไอ้
ไม่ใช่ทอดงี้เหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่แพ้ภาพสดได้
เนี่ยทอดอันเนี้ย
เออสงสัยไม่ได้ยินนะ
ว่างก่อน
นะ
พรุ่งนี้เหนื่อยซ้อมเพลงร้องเพลง
<laughs>
โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สัตว์เนี้ยค่ะแล้วสด
คนให้เยอะเนี่ย